วัดหรือแม่อยู่ที่บ้าน
นอนฝันอยู่บ้าน
นอนฝันอยู่บ้านเพิ่นมา
นอนฝันอยู่บ้าน
บอกในหูเลย
บอกในหูเลย ก็เลยไปถามเพิ่นว่าเฮ้ย ว่าหลวงปู่สวงอยู่ไส เพิ่นก็ว่าอยู่ภาคอีสาน
ค่ะ
ข่อยสิไปมื้อนี้เด้อก็ว่าสิบ่ ก็ไปว่าหลวงปู่สวง
อ๋อ ค่ะ
ไปปุ๊บกลับมาเพิ่นกลับมาเขามาฝันเพิ่นให้ตัวเลขมามันก็ถือ ที่พอถือปุ๊บ เฮาก็ไปไหว้เพิ่นอีกพอไปไหว้เพิ่นเอาของไปไหว้เนาะ
ค่ะ
ต้องเอาเธอหยังอะว้าวว้าวว้าวจามจุเอีย
ตัวบางแง่สองข่อยสองข่อยสองตัวอย่างไหนตลาด
ว่าวไง
ตัวนี้หนึ่ง
ค่ะค่ะ เพราะเพิ่นให้ตัวเลขแล้วเพิ่นจะบอกว่า
ชมรี
เอา
ว่าวนี่ที่เป็นของแก้บนบ่แม่
ค่ะค่ะเพิ่นจะบอกเลยว่า หนูถูกเท่าไหร่ลูก
ค่ะ
โอ้
การถูกเท่าไหร่ของหนูอ่ะไม่จำเป็นนะเพิ่นจะบอกห้องสิเลย
ค่ะ
หนูรู้จักว่าจุฬาไหมเพิ่นจะมาบอกนิมิตนะเขาเลยว่าเฮ็ดว่าวแบบนี้แบบนี้ส่งแบบนี้เพิ่นจะบอกเขาเลย
พ่อแม่แม่ลูกอ่อน
ว่าวจุฬา
ค่ะค่ะก็เฮ็ดก็เอาใส่หลังคารถแค่รีบอยเลยไป
ค่ะ
กลับมากระถือหัวอีก
แม่เอาอันบักใหญ่บ่ค่ะ
ค่ะค่ะ
โอ้
ก็ไปเขียนซื้อเขียนนามสกุลเขียนเบอร์โทรไว้
โอ้เราผ้ามันผิดเด้
ก็ไปบริจาค
เข้าไปดูเด้
ค่ะ
ค่ะไป
แต่เมื่อนั้นอ่ะเราผ้า
ก็ต้อง
สงสัยเราผ้าไปเบิ่งไอ้เถียงหน้าที่เราเคยอยู่ประจำอ่ะมันเป็นทางของให้มันไปบ่ได้เด้หลวงปู่อ่ะ
มองใดเพิ่นกับ
ครับ
บุกอย่างเดียว
นิมิต ให้เฮาไปเห็นบททุกอย่างเลย
บุก
กับไปบริจาคอันนั้นไปบริจาคอันนี้ไปบริจาคซอยเพิ่นทุกอย่างเลย
ค่ะ
ที่นี่กระถืออีกกระกลับอีกพอไปเพิ่นก็จะบอกเลยว่า
แม่ถึงจักเทืออยู่หั่น
โอ้ยหลายรอบเลย ถือหลายเลยแหละ
รวมมูลค่าประมาณเท่าไหร่โทษด้วยค่ะ
หลายล้านเลย
โอ้คนลุกทางผู้ชม
ที่เซ็ตซับเลยเลยเพิ่นก็จะบอกว่า มาที่นี่พอแล้วนะเพิ่นก็จะบอกห้องเสีย
หลวงปู่สวง
ครับ
หลวงปู่สวงเด้
เพิ่นบอกเลย
เพิ่นบอกเลย
ไปเข้าฝันนี่บ่ครับ
ไม่บอกขวัญเลยเพิ่นก็จะบอกว่าแล้วใช่หนูไปไหน
ครับ
รู้จักหลวงพ่อสมหวังไหมเพิ่นว่าสิ
เพิ่นบอกต่อไป
อะไรเนี่ยตัว
เพิ่นก็บอกเขาไป
ครับ
ไม่ใช่แม่น้องพอสม
หลวงพ่อสมหวังอยู่นครปฐมเป็นบ่พ่อใหญ่ ก็ไปหลวงพ่อสมหวัง ไปหลวงพ่อสมหวังกระถืออีก พอถือปุ๊บ
ไป ไปเท่าแรกถึงเลย
ค่ะหลวงพ่อสมหวังก็บอกว่า
จักโตแม่
ลูกตั้งใจมาหาพ่อเนี่ย ทำไมลูกรู้จักขนม อันนี้ไหมก็ถามว่าขนมอะไรหลวง
ก๋วยเตี๋ยวหลอด
ก๋วยเตี๋ยวหลอดเมี่ยงก๋วยเตี๋ยวเพิ่นว่า
เอาค่ะ
รู้จักค่ะ
ค่ะ
แล้วทำไมไม่เอามาถวายเพิ่นว่า
ค่ะ
พ่อเบื่อหัวหมูหัวไก่แล้วเพิ่นว่า
ไม่ได้หัวหมู
ค่ะ
ต้องการอยากกินก๋วยเตี๋ยวหลอดเพิ่นว่าสิเนาะ
ค่ะ
ก็ซื้อก๋วยเตี๋ยวก็ตื้อขึ้นมาก็บอกเขาเลยตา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 สั่งก๋วยเตี๋ยวหลอดเลย สั่ง10 กล่องแล้วเอาก๋วยเตี๋ยวหลอดไปวัดหลวงพ่อสมหวังก็เอาไปปุ๊บ
ค่ะ
เอาไปแก้บนไปไหว้กลับมาเพิ่นก็มาบอกตัวเลขอีกกระทืออีก
ค่ะ
ติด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 กันมายันมางวด3 หา
อืม
ทุกอย่างเป็นเข้าความฝันตลอด
ถ้าเขาเข้าฝันเพิ่นจะบอกว่ามื้อนี้เขาต้องไปจินตนาการไปวัดนี่เพิ่นจะบอกเขาเลย
ครับ ครับ
แล้วเพิ่นก็จะบอกว่ามาวัดนี่แล้วก็ไปวัดหลวงพ่อหมุนหลวง
ค่ะ
ครับ
พ่อหมุนเนี่ยถ้าฝนตกเด้อฟ้าห้องเด้อจะบอกเลยเพิ่นจะสั่งเขาเลยว่า ลูกต้องบอกแบบนี้นะอย่าให้มีลมอย่าให้มีอะไรจะบอกเพิ่น ฝนมานะมืดตึ๊บไปเลยบอกหลวงพ่อหมุนหมุนไปที่อื่นนะคะอย่าตกตรงนี้นะลูกทำงานเพื่อจะไปเลย จะ
บ่ตกเลยบ่ครับ
ไม่มีตกเลย
ครับ
จนมาออกสามหาเนี่ย
ค่ะแม่
ครับ
ฝัน ลูกน้องอ่ะเป็นกัมพูชาเขมรเพราะว่าเหมางานอยู่ในเขมรนำ
ค่ะ
เพราะมีโควิดก็ต้องหยุด ก็เฮ็ดอยู่ไทยตอนนี้30 ล้าน
ค่ะแม่
ที่เสร็จสับเรียบร้อยแล้วฝันลูกน้องมาเข้าฝันเจ๊ผมมาไหว้เจ๊นะเออไหว้ก็ไหว้ไปมีอะไรก็ถามลูกน้อง
เจ๊เหียงมีข้าวโพด
แต่ว่าบ่ได้เห็นกันโดดแล้วแม่นบ่
ไม่ได้เห็นกันดูหรอกผมมาขอลาบวชเพิ่นว่าสิ
ไม่ เจ๊ปานี
ค่ะ
ครับ
เขาจะเอานะผมจะ
ถามว่าบวชแบบไหน
เอาเบอร์โทรเจ๊เฮียงเนี่ย
ผมมีเวรมีกรรมกับเจ๊
ค่ะ
ผมอยากบวช
ไม่มี ไม่มี
แล้วผมก็บวชมาแล้วผมมาขออนุญาตกับเจ๊
ค่ะ
ไม่มีเขาเข้าถัง
เขาเอิ้นอย่างฮะ อโหสิกรรมให้กันอโหสิกรรมให้ผมหน่อย
ค่ะ
คือข้าวโพดอ่ะ
นะก็วางสิ
ค่ะ
ข้าวโพดเขาเอาเข้าถัง
หัวเพิ่นก็โหลดมาเลยก็เอามือไปลูบเพิ่น
เออเก็บ
เออเราหมดเวรหมดกรรมกันแล้วนะอโหสิกรรมให้ซึ่งกันและกัน
นี่เจ๊ปานี ไม่รู้ดิเจ๊ เคยเอาไว้ขาย
ค่ะแม่
ก็บอกเพิ่นแล้วก็บอกเจซีอายุเท่าไหร่
ปลีกไง เขาเลยถามผมจะเอาเบอร์เจ๊เฮียงให้เจ๊ปานี
ค่ะแม่
35 สื่อตูมออกหมดเลย
คุยได้
แม่ซื้อ
ซื้อ
ไม่ต้องยืม
อายุ
35 935กันถึกบ่แม่
<laughs>
โอ้ยแม่ถึกหลายปานใด935นี่
หลายเลย
ลองดู
จักล้านแม่
ส่งตัวอย่างอะไรไป
หลาย
โอ้โหคนแก่
ถ่ายตรงก็ได้ถ่ายตรงดู
พี่น้อง
ที่นี่จะได้บอกเจตัง
ค่ะ
พอมาเบิ่งหนูสองคนไล่
ค่ะ
เดี๋ยวพ่อให้
ค่ะแม่
เฮ้ยเบอร์มันขึ้นในโทรศัพท์เพราะเพิ่น
ตอนนี้เลย
แสดงว่าเพิ่น
บ่ได้เบอร์ใน YouTube
อ๋อค่ะ
เบอร์ในเพจ
ค่ะ
YouTube
Facebook
Facebook หมู่บ้าน
ค่ะ ค่ะแม่
เพราะว่าขับรถจะเป็นคนที่ไปใส่กับหลานเพิ่นจะอยู่หน้างานขับรถมาเขาปากซื้อเฮ็ดกลับไปเฮ้ยกดปุ๊บขอดูเฟซหน่อยนะว่ากดเข้าไป
ค่ะ
พอกดไปเฮ้ยเบอร์ไผเบอร์ขึ้นมาเลยเบอร์จะตั้งกันขึ้นมาหน้าจอเลย ก็จดใส่กระดาษ
ค่ะ
อ่านเท่านี้มาไปจดเบอร์ผู้ใดเต็มไปหมดเลยจดใส่กล่องยากันยุงพร้อมตัวเลขมันบ่คือกันเลยก็เอาสมุดมาจดพอจด
ค่ะ
ตัดใจกดโทรศัพท์เลย
จักเบอร์ไฟละโทรไปก่อนเถอะ
เบอร์ไผบ่หูเลยพอโทร เพราะก่อนที่โทรพ่อย่าเห็นที่หนูเว้าเนาะ
หนูก็รับปั๊บเลยได้แม่โทรนั่น
เออ พอเห็นเสื้อแบบนี้แหละตอนที่
ค่ะ
หนูไปผูกข้อมือกันอ่ะ
ค่ะ ค่ะแม่
เฮ้ย มันเจตังว่าเจตังในรูปอ่ะคืองามงาม
ฮัลโหลครับเจ๊
ค่ะ
แล้วแบบนี้คือเพิ่นเป็นแบบนี้ก็ว่าสิเนาะ
ครับ
099
ค่ะ
ตั้งใจเพื่อนก็ถามโทรไปไทยไปรบกวนสภาเขาไม่ได้รบกวนหรอกเพราะเบอร์ผู้ใดบ่รับรู้เลยแต่สิโทรสิไปดอนปูตาเพราะน้ำตาเริ่มไหลเริ่มไหลเริ่มไหลแล้วไง
256 2454
ครับ
เจ๊เฮียงไงอันนี้เบอร์เจ๊เฮียง
แม่
คือหมายความว่าเพิ่นคือเพิ่นสิโดนมันดัน
ลูกสาวคนโตเขาเลย
ให้มาไง
ครับ ครับ
ครับครับ
ก็คือเพิ่นสิดึงเข้าไปหา
จ้า
ไปไหว้เพิ่น
คือ มันได้ครบว่าละที่ไปแบบเจ้าที่เคยตัดสินใจโทษพอโทษเพิ่นก็รับอัธยาศัยเพิ่นจะดีมากเลยเพิ่นจะบ่ได้
ครับ ครับ
ขอบคุณค่ะบ่
ปฏิเสธเลย
ครับ
ปฏิเสธคันบ่ได้ถ่ายคลิปคือรับหมดยกเว้นถ่ายคลิปสิขออนุญาตกดตัด
ค่ะ เขายังว่า อันนี้ก็เจ้าเดียวนี่ไปโกนเองอย่างไงเดี๋ยวผู้ใดผู้นี้ก็เดือดร้อนเนี่ย
ค่ะ
ก็คอยอยากไปอะคอยอยากไปมากเลยเจ้าก็ต้องไปก็คอยก็ได้คอยขับเองว่ะ
ครับ
คุณแม่เก่งๆหนูเห็น
ไปเชียงใหม่ไปเหนือไปใต้ไปเองเบิดไปภูเก็ต
ครับ
แม่ขับรถมาตอนเลย
โอ้ต้องมาเก่งครับมาแบบโอ้ยทันใจคักเนาะครับเนาะว่าจะมาก็มาเลย
กับเพิ่นบอกเนาะ ที่เพิ่นถามว่า
ค่ะ
จักกิโลอย่างประมาณนี้จักชั่วโมง
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยบอก ก็เลยบอกพ่อใหญ่ขอจะไปเลย
ผมก็มีพี่น้องอยู่กาฬสินธุ์
ไปไหน
ค่ะ
เป็นตำรวจอยู่
เจ ตังคนบอกว่าอำเภออันนี้
มาโลด อำเภอสมเด็จ
แล้วก็ มาอังแตงซี่ก็เลยกดลูกชายกดเข้าไปแม่ไปเลยแม่ไปเลยลูกชายวางสิ
ค่ะ แม่แม่หนูก็บอกให้แม่มาแล้วเด้
เออ มิ้นก็เลยบอกมิ้นกดเข้าไปให้แม่ดูซิว่ามันกี่กิโลแม่ต้องใช้ระยะเวลาเท่าไหร่แต่น้าเขาบอกแม่เท่านี้แต่ลูกชายก็กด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 
ค่ะ
ลูกชายบอกแม่ไปเลยพรุ่งนี้หนูคุมงานเองลูกชายว่า
ลูกชายนะลูกชายอายุเท่าไรแม่
ครับ
ลูกชายอายุ29 ปี
ค่ะดูแล
รุ่นเดียวก็หนูมา จ้า
รองานรอมันบ่
จ้า จ้า ก็เลยตัดสินใจมาเลย
อ๋อ
พ่อใหญ่ถามพ่อใหญ่จะสิไปน้ำข่อยบ่ไปไหนไปกาฬสินธุ์ไปหาเจตัง
ค่ะ ค่ะ
โอ้โห พูดถึงอะไรไม่ได้เลย
แม่ หนูถามเนี่ยเท่าที่ฟังแม่เว้ามานี่ หนูว่าแม่มีเส้นมีสื่อ กับต่างๆมีความรู้สึกทุกครั้งที่สิ
เออเป็นว่า
เขาเอิ่นว่าจิตสัมผัสหรือว่าจิตสื่อวิญญาณแม่มีความรู้สึกจังสันอยู่บ่
แมนแมนแมนมีคือมีวิญญาณอะ
นี่ ที่ว่ายังไงฟังมี
ถามเลย
ครับ
ตัวหนึ่งเด้อ
ครับ
โคตรแม่นเลยแต่
ค่ะพ่อ
เราเป็นคนงกเลยหันออกจากเพิ่น เพิ่นไป
ค่ะพ่อค่ะพ่อ
ห่างพาหลานไปกินKFC มีผู้เฒ่าคนจีนคนหนึ่งอยู่สระแก้วนะ
เออคนจีน
อาม่าจับมือ
ครับ
ว่าที่ถึงหวยเก่าหวดแม่งถือเก่าหวดเฮาบ่ซื้อเฮาซื้อน้อยๆมันนี่ถืออีหลีบ่ซื้อหยังก็ถือคนว่าซื้อหยัง
อามา
ครับ
ก็ถือมันถืออีหลี
ครับ
แม่นบ่พอ
ก็มันซื้อน้อยๆมันถืออีหลีเก่าก็
อี
จับมือเลยบ่
จับมือดึงแขนไว้
คือ ไปบิ๊กซี่ไปมือน่ะไปเบิกเงิน700,000 เอาใส่กระเป๋า
อีหลี ผมก็บ่ซื้อ
บ่
เที่ยงก็เลยกลับก็เลยพาหลานซื้อ KFC
สอง แม่น้ำหนึ่งปล่อยเด้อ2272 แต่เราให้อ่ะ727
ครับ โอ้
เลขมันออกสามตัว 727มือนั่นนะบอก
โหตรงเป๊ะ
เออเป็นงวดอะไร
ค่ะ
ครับ
มาเลย
ครับ
อืมค่ะ
หนูตั้งใจหนูเต็มใจมาเด้อพ่อเอ้ยโอ้ยขอโศกเด้อ ขอสามตัวบนสองตัวล่างหนูจะกลับมาซอยพัฒนาเฮ็ดให้ดีๆขึ้น จังหวัดนี้นะวันที่ 1 ตุลา อย่าแบกหนูหนูนะ
โอ้ยคนลุกผมก็ดี
หนูนะอย่าแบกหนู ให้ก็ให้ตัวเหลือดีๆอย่าแบกหนู
ปูทวง
ไปไหนล่ะ
โอ้ทวง
ฝาอยู่ไหนล่ะ
ปลาอยู่ใส่วะ
โอ้แสดงว่าดูฝานี้
ค่ะ
ดูเลขฝานี้ เพราะมันไม่น่าดิ
ระวังเด้อค่ะลุงเด้อ
โอ้หนูมาแต่จิตศรัทธาหนูมี จิตศรัทธาหนูมีพลังหนูอยากมาหา หนูขอโชคขอลาภ ลาบเพชรกินอยู่บ้านบ่แซ่บหนูก็ไปซื้อเขาเอาอยู่ตลาด แต่หนูต้องการตัวเลขสามตัวบนสองตัวล่าง หนูสิมาซอยพัฒนาให้เจริญขึ้นให้สะอาดสะอ้าน เฮ็ดให้มันดี ลูกหลานจะได้มาไหว้มากราบมาไหว้ดีๆ ของวดนี้นะวันที่ 1 หนูหนักอย่าแบกหนู หนูมาไกลเด้อสักแก้ว หนักมากเลย หนักจนสิก้าวขาบ่ออก
มันไม่หวาน เป็นที่ไหนแม่
มันเรื่องมากเลย
แม่สัมผัสได้บ่ค่ะ
ปูอย่าแบกลูกหลาย <laughs> ลูกหนักนี่เลยได้สิขับรถกลับบ่ไหวเลย
ขับรถมากับตั้งใจเนาะแม่
ขับรถมากับตั้งไกลหนูมีจิตศรัทธามาเด้อปูเด้อ
แม่มีความรู้สึกอะไรมั้ง
ดูแลปกป้องรักษาลูกหลานครอบครัวข้าทาสบริวาร
จุดเทียนคู่หนึ่งนะ
หนักหลาย
คือดอกเดียว ดอก
สองดอกเลย
ลอง
สอง
เบาขึ้นหรือยังครับคุณแม่
ดีขึ้นแล้วค่ะ
ครับ
เพิ่นคือสิรับรู้อยู่ว่าเฮามา
ครับ ครับ
ตั้งใจมาเต็มที่เลย
คุณแม่ก็เดินทางมาแต่พุ่นเด้อ
เดินทางมาไกล ไกลมากเลย
ครับสระแก้วนะครับเนาะ
สักแก้ว
ครับ
อย่าลืมของฝากเด้อปู่
เพราะความศรัทธา
ให้ของฝากลูกหลานลูก
ศรัทธามากกันดินี่
ครับ
หลานเด้
ตัด
อ
ต้องเพิ่นมาต้องเลยบ่ครับเมื่อกี้
ค่ะหนักมากเลย
หนักเลย
เนี่ยนั่ง เต็มโตเลย
ครับ
แบบ เขาให้เป็นหล่างอะนะเป็นแบบว่า อีกอย่างสักอย่างหนึ่งอะ
ครับ
แต่เฮ็ดบ่ได้รับบ่ได้
ครับ
ไปไสก็จะเป็นอย่างเสียไปสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แบบจะเป็นอย่างเสีย
ครับ
มันจะดูแลรักษาเฮา จะหนักกันนี่เลยตลอดเลย
โอ้ยผมกับคนลุกคือกัน
คนลุก ซึ่งบอกเบิ่งคลิปเมื่อวานอู้ตายบ่กล้าเขามายังมันคืนเลย
ครับ
ย่านหลายฟังสิแต่เพิ่นคงบ่เฮ็ดหยังเฮาดอกเพราะว่า
ครับ
เฮา เต็มใจมาก แล้วก็บอกเอ๊ะ คนที่ดูแลเป็นผู้ชายเฒ่าๆเฮ็ดจังได๋เฮาสิเจอเพิ่น จึงก็เลยต้องว่า
ครับ
ทีนี้เฮาต้องโทรหาเจตัง
ครับ
เฮาสิได้เจอคนที่ดูแลอยู่นี่คนผู้เฒ่า เฮาสิได้มาฝากเนื้อฝากตัวเป็นลูกเพิ่น
ครับ
ไปมาเพิ่นเฮาสิได้มาคารวะเพิ่นว่าเฮาลูกมาแล้วอยู่ไกลปานใดก็ต้องมา
ครับ
ก็เต็มใจมากค่ะ
เดินทางมาไกลเติบเลยเนาะครับเนาะ
เดินทางมาไกลเติบค่ะ
แต่ความตั้งใจดีอันนี้ครับเพิ่นมุ่งมั่นมาอี
ค่ะตั้งใจ มากเลยมุ่งมั่น
ปู่ก็อย่าตื่นอย่าทวงเด้อลูกหลานก็มา
ร้องไห้เลยเด้ปูบอกว่าเนี่ยอยากมาห้องไห้เลยน้ำตาไหลเลย
น้ำตาไหล
ให้เลยบ่อันนี้แม่
น้ำตาเลย
ครับ
ไห้เลยเมื่อวานเนี่ยเบิ่งคลิปแล้วไห้เลยอยากมาจัด
อยากมาหาปู่
อยากมาหลาย
แม่เป็นลูกเป็นหลานเพิ่นบ่แม่
ครับ
สงสัย โอ้เดี๋ยวมาเห็นค่าตาแล้ว เอ้าถือสามตัวต้องซอยกันพัฒนาที่เทปูนออกไป
ครับ ครับ
เทปูน ไอ้นี่มี คนมาไหว้ต่อใช้ข้าวออกมา
จริงๆเพิ่นอยากได้ศาลาครับตรงนี้ครับเพิ่นอยากมีโฮมนะ
อืม อืม
เวลา
เนี่ย
ผู้คนมากราบไหว้ครับ
คนไปคนมาคนมากราบไหว้ซอยกัน
เพราะว่าเวลาฝนตกมันมีหม่องอันหลบ
อืมแม่นแม่นแล้วแม่นแล้วแม่นแล้วอืม
ครับ
นี่แหละ ซอย
พอจำเพิ่นมาเตเฮ็ดตรงนี้เพิ่นว่าจะโคกเสาก็ได้เพิ่นว่าพอได้บัง
ซอยกันเนาะเจตังเนาะ
ค่ะค่ะ
ถ้าประหยัดถือประหยัดซอย
ค่ะแม่แม่แม่
ครับ
ให้เจตังหาสร้างมาเฮ็ด
ค่ะ
เจย่าลงทุนเงิน
ครับ ครับ
ค่ะโอ้ยบ่ยาก
ถ้าถือสามตัวงวดนั้นเรียกเจตังนะ
โอ้สาธุ
บ่ยากดอกอันแม่
อืม
ครับ
ค่ะ
จ้ะซอยกันซอยกัน
ค่ะ
ยายสิเป็นคนลงเงินเองถ้ายายถืองวดนี้เจตังก็หาสร้างมาเฮ็ด
ครับ ครับ
อิฐหินปูนทรายสั่งมาเลยเดี๋ยวเจย่าใจตัง
ค่ะแม่
ครับ
โอเคนะ
ครับครับโอ้
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณ
แม่
ครับผม
ค่ะ
เดี๋ยวอันลูกขอถามอีกจักหน่อยเนี่ยเป็นหยังคือวางสั่นบอกตั้งแต่ที่แม่โทรมาเนาะโทรมาปุ๊บแม่ก็มาปับบางคนโทรมาว่าสิมาบ่มาก็มี
ค่ะ ค่ะ
บัดนี้ลูกก็เลยอยากรู้ว่าเอา แม่มีแม่ผู้เดียวบอกปุ๊บมาปับเลยเด้
จ้ะ
ค่ะ ก็เลยมีความรู้สึกว่าป้าเราคือสิแบบ เดี๋ยวเบิ่งในคลิปแล้วคือสิอยากมาแห้งเนาะ
จ้ะอยากมาแห้งเลยอยากมาแห้งเลย
บอก
เพิ่น
พอเบิ่งคลิปปุ๊บ บอกพ่อใหญ่เขาจะไปหาเก็บตังค์ได้เนี่ย
ค่ะ
ไปจังใดเพิ่นอยู่หาปูเนี่ยปูดอนตาหยังนี่แหละว่าสิเก
ค่ะ ผู้ดอนดอนผู้ตา
ดอนปุตา
ดอนปูตาพ่อจะเพิ่นผูกแขนให้เก็บตังค์ปุ๊บ
ครับ
ค่ะ
ยายก็ขนหัวลุกเลย
ครับ
ยายตัดคลิปออกเลยยายก็บอกพ่อใหญ่รีบไปอาบน้ำเลยตอนสิไปแล้วไปแล้วบ่อยู่แล้วไปต้องไป
ค่ะแม่ อืม
น้ำตาไหลผาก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 เลย
ค่ะ
ขนาดโทรมาดึกเลยผมว่า <laughs> มาได้อยู่แล้วมาไกลแท้สระแก้วกับกาฬสินธุ์ผมว่า
ก็ยัง ได้ยินเสียงเจตังถามน้องเนี่ยมั้งว่า
นี่ถามอันบุญธรรม
ถามว่า เจตังถามว่าอยู่ไสบอกอยู่สระแก้วมาจังไดมาตอนใดสิไปจังไดเจตังบอกมีรีสอร์ทนอนรีสอร์ทก็ได้หรือว่ามามื้ออื่นก็ได้บ่ได้ต้องไปเดี๋ยวนี้เจดิ
<laughs> ครับ
ต้องไปเดี๋ยวนี้เลยใจสิขาดอยู่บ่ได้
แต่ขาดคิดฮอดปู
ความ
คิดออก
แห้ง
รู้สึก
ปูแห้ง
ว่าเพิ่นไปดึงมาบ่เฮ็ดจังได
ถ้าจะสงสัยมั้ง
อืม
พอจุดธูปปุ๊บนึงหันหนักเบิดเลยหนักหัวหนักโตเบิดเลย
ครับ
ก็เลยบอกเพิ่นว่าเต็มใจมาแล้ว
ค่ะ
ถ้าให้สามตัวบนสองตัวล่างคือสีมาเฮ็ดแบบเนี้ย
มาเฮ็ดศาลาให้ด้วยเนาะครับเนาะ
แม่ปกติอันแม่ก็เป็นซ้ำหรือแม่เว้าให้ลูกฟังเนาะแม่ยับไปในโฮมไปคุณก็ได้ จักหน่อยแม่ <laughs> อยากแม่หอน อ่าโอเค
สอบทำบุญ
ค่ะ
สอบไปตรงหาสอบไปตรงนี้ การทำบุญน่ะ มันเป็นนิสัย
ค่ะแม่
ได้มาเฮาก็ต้องทำเพราะว่าเฮาสิเก็บไว้บ่ได้ อันเฮาจะแบ่งสามส่วนอันนี้ไว้เป็นค่ากินค่าน้ำมันรถอันนี้ไว้ทำบุญ
ค่ะ
อันนี้เก็บไว้ให้ลูกให้หลาน
ค่ะ
จะแบ่งเป็นสามส่วน
อันหนูได้ยินแม่เว้าหมองนั่นหมองนี่ทำบุญหมองนั่นหมองนี่ถ้าเกิดว่าเฮามาหมองนี่เฮามาไหว้เอาดอนปูตาเธอเฮาโชคดีหมองนี่เพิ่นว่าเพิ่นอยากได้หลังคาเฮาจักมาเฮ็ดนำกันเนาะแม่เนาะ
จ้า จ้า ซอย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 เลยซอยเลย
ค่ะ
ซอยเลย
เฮ็ดหลังคาหมองนี่เนาะแม่เนาะ
จ้าซอยซอยเฮ็ดให้มันเป็นหลังขึ้นมาเลย
แม่เป็นคนมีโชคมีเส้นเนาะเท่าที่เอาให้ฟังมา
ค่ะ ค่ะ
ถือบ่ต่ำกว่าจะงวดก็15
15งวดผ่านมา
15งวดติดกัน
15งวดได้แล้ว
ค่ะ บัดนี้งวดนี้อันกะ แม่ขอเพิ่นเลยบอก
ขอให้เพิ่นไปเข้าฝัน
ขอให้เพิ่นไปเข้าฝันแม่บอก
ค่ะขอให้เพิ่นไปบอก
โอ้ค่ะ เอาจังไดลูกก็สิรอเด้อ
จ้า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 สิส่งมาให้
ค่ะ
จ้า
จริงๆอ่ะ พอจับมันบอกว่า จุดธูปขอเพิ่นเพิ่นก็ให้คือเก่าเลยครับ
เพิ่นจุดขอเลยครับอยู่นี้ ครับ แต่ว่าแม่ถ้า
ที่เอาอันเลขฝันมาแม่หรือจะเอาเลข
เพิ่นไปหาก็ได้
จะเอาเลขฝันให้เพิ่นนำไปบอก
ทูป
ครับ
ค่ะ
เพราะว่าเฮาเต็มใจมาแล้วเพราะว่าตัวเลขตัวนั้นน่ะมันเฮาบ่ฮู้เลยว่า มันจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือเปล่า
ค่ะ
ครับ
ต้องการแบบนี้ให้เพิ่นไปบอกเดี๋ยวเพิ่นก็ไปบอกเพราะว่ามันหนักไง
ครับ
อ๋อแม่เขามาอันแม่นักกระโตเลยบอก
มันหนักทุกส่วนเลย ค่าหนักหนักตัวเอง
นี่อันนั่นก่อนที่จุดธูปบอกข้างหลังจุดธูป
เพราะว่ามันมี ก็สิจุดธูปย้างมาตรงนี้แหละ
ครับ
อืมค่ะ
แล้วก็หนักเลยหนักเลยก็จุดธูปบอกเพิ่น
อืม
ว่าเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้มา จุดประสงค์ของเราคือแบบนี้แบบนี้
คันเฮาอันโชคดีมีโชคลาภเฮาก็สิมาซอยเพิ่นเฮ็ดซอยเพิ่นสร้าง
ค่ะค่ะซอยซอยเลยซอยเลยถ้ามีโชคมีลาภซอยเลย
ได้ยินแต่ว่าเพิ่นสิเฮ็ดหลังคานี่ล่ะ
ค่ะซอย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 รับปากซอย
แอดมินเจตังก็เลยคิดว่าปะ ก็ต้องมาซอยเพิ่นอยากเฮ็ดอยากสร้างซอยเพิ่นสิเป็นสะพานบุญให้เพิ่นน่ะนะ
ซอยซอย ซอย ซอย
ค่ะแม่
บ่มีปัญหาซอยเลย ค่อยถือเถอะนะ
ค่ะ
ค่ะค่ะ
โอ้มาคือกันเลย
มันคือการเดิม
ครับ
แม่เนาะ
แม่ไอ้มาจุด
แม่
บ่
ครับมาจุดที่แรกกับตรงกับตัวที่เขียนไว้เลยครับ
นั่นไง นั่นไง
เจ๊
5 524
บ่
ครับ
วันนั้นที่น้องโรสมาก็ขึ้นมือ
เออแม่
แมนแมน
06นั่น นั่น
ครับ
บ่
ครับ
ปูให้06
ใช่
ต้องเล่าให้กันฟังให้ทั่วๆเด้อหันหน้าไปบอกเพิ่น
เอาอีหลี
หนูก็ฟันได้ 06
วันนั้นน่ะที่อยู่ในมือนะที่อยู่ในคลิปใช่ไหม
ฮะ
ขึ้นมือนะ
เนี่ยเบิ่งเนี่ย
06
06
ชัดเริ่มชัดแจ๋วชัดแจ๋วชัดแจ๋วขึ้นได้บ่ที่แรกเห็นบ่เลขศูนย์มันจะเป็นล่างที่ตัวนี่เนี่ยมันขึ้นเต็มเลยเห็นบ่
ครับ
06ได้น่ะ
เป็น06บอกครับบัดเนี่ย
แม่
ตัวใดแม่ตัวใดแม่
เนี่ย อันนี้
เนี่ย
ย้ำนะตัวเนี้ยขึ้น6นี่เอ้ยขึ้น0นี่ขึ้นตัวแรกนี่
นี่หนูต้องมองเห็นบ่ที่แรกมันเป็นสีขาวนวลเห็นบ่ที่ขึ้นเป็นสีดำเหรอไล่ไล่เป็นสีดำเลยเห็นบ่
นั่นน่ะ
อ๋อทีนี้ดำมันชัดขึ้นที่แรกมัน
นั่น
ดำมันชัดขึ้นแล้วที่แรกมันเป็นสีขาว
ขาว บันนี้เป็นมีเลขศูนย์มีเลขหกน้ำเนาะ
อันนี้0ขึ้นแล้วก็เห็น 8
ทูบวันนี้ถูกน้ำเลยไม่ชัด
แต่ว่า
ครับ
ถูกน้ำ
มันแตกเนาะครับตัวนั้นเนาะ
ป่ะเนาะ
บันนี้ชัดเลยมันบ่แม่ มีเลขหยังแน่แม่
ชัดเลย นี่แหละคือเก่าเลยแหละ
เลขหกก็มีเนาะ
6 กับ 9 ตัวเดียวกัน
ศูนย์ ศูนย์เลิกสัตว์หรอ
อันนี้สรุปมีจากตัวแม่อยู่นี่
สี่ตัวคือเก่า
มีตัวไหน
ก็มี
0799เต้นหนูเห็นเป็น60 เป็นบ่
ไม่มีไม่มี
หนู
จ้ะ
เห็นเป็น 60อยู่วัด
มีป่ะครับ
ไม่มี
พุ่นเรียกอีหยังหนอ
เลขหกกับเลขเก้าตัวเดียวกัน
ไม่มีไม่มี
ไม่มี
อยู่วัดพุ่นเป็นเลขหยัง
อยู่วัดพุ่นเป็น
641ครับ
641เลย
ฮะ
641แต่ ปูเพิ่นฝันนะครับ
ปูคนฝันได้706
706
มันฝันได้706จ้ะ
เดี๋ยวเอาไปเขียนก่อน
พี่น้องจะจุดธูป
มาจากต่อไฟเนาะ
คุณว่าอย่าเอาเราให้กินร้ายเอาน้ำมากินแน่หรอวะเราคือได้พอจัง
ก่อนนะ